สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเพราะผม Gamegakgak นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น PB แต่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะมาช่องนี้นะครับ เพราะว่าผมย้ายช่องแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากติดตามก็ไปกด subscribe ช่องใหม่ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากติดตามก็ไม่ต้องไปกดนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร คือทำไมพี่ถึงมาเล่นเหรอนะครับ คือพอดีเมื่อวานเนี่ย เอ่อ มันมีคนโอน เอ้ย ออฟซื้อบัตรทรูมาห้าสิบบาทครับ แล้วก็บอกว่าพี่เล่น PB แล้วปืนอะไร แล้วน้องเขาบอกว่าอยากเห็นเล่น Barrett นะครับ ผมก็เลยต้องมานี่นะครับ แต่ถ้าน้องคนนั้นอยากติดตามผมก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้นะครับ โอเค มาเล่นเลย อ๋อเซิร์ฟหนึ่ง คือเหตุผลที่ย้ายช่องเหรอ ก็ ผมบอกไปแล้วครับว่าผมเนี่ยมา cast ต่อครับ บางคนมาถามทำไมเสียงเปลี่ยนนะครับ ผมก็บอกไปแล้วนะว่ามา cast ต่อมา cast ต่อ ไม่งั้นจะถามกันเลยผมเลย เปิดช่องเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องถามกันในวุ่นวายอ่ะเล่น Barrett นะครับ Donate มาห้าสิบบาท เมื่อวานเลยครับ เมื่อวานตอนเที่ยง เที่ยงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ บอกว่าปืน Barrett จัดไป เต็มที่ครับ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนี้แล้ว ชุบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะนมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตอนนึงโอ้โหผมจะเล่นแบบไม่สับแล้วกันนะ สับมันช้า ใจเย็นครับใจเย็น คือถ้าใครสงสัยว่า เอ้ยทำไมมันแบบตายแล้วเกิดเลยครับ ผมตัดคลิปนะครับ ไม่ไม่ต้องตกใจ บางคนอ่ะ เฮ้ยใช้โปรหรือเปล่า ไม่ได้ใช้ครับ ผมตัดคลิปนะครับ ให้มันแบบสั้นลง เอาคืนเว้ย ขึ้นมา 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 ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก มา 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 มาให้คิวหน่อยเร็ว reload แป๊บนึง อ๋อ ตรงไหนวะ ข้างล่าง เดี๋ยวมันมีหลายที่กัน หลบก่อน ตกใจสีม่วง เออ มาวะ ผมน่าจะเล่นสักสองสามเกมแล้วนะครับ อ๋อ ไปยืนซ้อนกันเลยแล้วก็ตายหรอกตายไปสิ อยู่เฉยสิเออเนาะอืม เฮ้ยเอาละเอาละนั่น เสียวโดนสายตายวะ เอ้ยนั่นปืนอะไรวะเฮ้ยโป เฮ้ยโป โปครับโปครับ ชิบหายเอา ไอ้บ้าโปโอ้เกิดตายดิทั้งนั้นอะ อะ What What the fuck เจอโปครับ แม่งเอ้ยอุตส่าห์มาเล่นอำลากูเจอโปชิบหาย โอ้ตาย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  ออกดีไหมต้องโอ้โห คือที่ผมบอกถ้าตัดคลิปนี้ผมว่าไม่ต้องตัดแล้วแหละตายเกิดตาย ฮืออ้าวออกมาออกไปแล้วเว้ย โอ้โหแม่ง โนสโคป โอ้ยอีบ้าเฮ้ยไม่ทัน นะครับดีนะเราถ่ายวิดีโอไว้ครับแม่งหืมโปรมันลอยนวลนะครับ แม่งเออสกอร์ห่างเลยบ้า ไม่เป็นไร รอคืนได้ พูดตัวละครผู้หญิงหายไปแล้ววะ โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น ต้องเอาคืนครับ โอ้ยบ้าเอ้ย ลืมกดถ่าย แม่งเอ้ยเจอโปร อะไรวะ นึกว่าโปรมันหมดแล้ว เมื่อกี้เสียงอะไรวะ ขึ้นมาข้างบนครับ ได้เปรียบอยู่ที่สูงเรายิ่งได้เปรียบ ฮุบ ใจเย็นนะใจอุ้ยอุ้ยเอ้า เอ้า เกือบตาย โอ้แม่งขึ้นมา เฮ้ย โอ้ยเกือบเกือบ แม่งกระสุนหมด อยู่เฉยอยู่เฉยอู้อู้อู้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เอาไปดิ อืม โอ้โหโดนสอยร่วงเลย บาเลตนะเว้ยของดีของจงขึ้นที่สูงเข้าไว้ฮะ อ่ะน้องที่ที่ donate มาก็นี่นะเล่นให้แล้วนะบาเลต อ๋อเกมนั้นนะเกมนี้อาจจะยังไม่สะใจครับเจอโปร มาเว้ยมาเว้ย อันนั้นบอกว่าที่ชอบฆ่า เล็งนานไหมครับ เห็นมาละตัวหนึ่ง ปืนมันดีเหรอ ปืนแม่งอะไรกันไม่รู้ อะไรละ โอ้ยสบายเฮ้ยหลบอย่าบ้าง เออใช่มีคนเคยถามพี่มาโคหรือเปล่าครับ มาโคคืออะไรครับ <laughs> ล้อเล่นครับผมไม่ได้ใช้ครับใช้ไม่เป็น อันนี้ยิง โผล่มาสิ ชอบจังเลยฮะ คิดว่ามีโปรแล้วมันจะชนะเหรอฮะ หัวร้อนสุดขีด ขอผมผมเล่นหนังนี่ผมขอเลยอย่าให้มันขึ้นมาข้างบนอะ อย่างนั้นนอกนั้นผมทำได้หมดอะ ทำมันอยู่เฉยวะนึกว่าเน็ตค้าง อืม อืม ออกไปดิออกไปดิ เมื่อกี้นี่ quick zoom quick zoom นะครับ quick zoom แบบไม่มีสับไว เอาอีกแล้วครับผม เมื่อกี้ตรงไหนวะ ออกไปดิออกไปดิ เก็บไปกี่ศพแล้ววะ โอ้ reload ไอ้บ้าเอ้ยมา reload เลยตอนนี้โอ้ยกระสุนหมด ว่าผมต้องตายแล้วแหละกระสุนหมด อืมกระสุนหมดอย่างน้อยแล้วก็ฆ่าไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ชิบหายสามนัดสามนัดต้องฆ่าหมดครับ พาไปแล้วหนึ่ง เออหมดพอดีเอ้ยไม่หมดอีกแล้วนัดหนึ่งโอ้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ที่หนึ่งนะครับเก่งกระจริงไอ้โปนะฮะ โอ้ยิงไม่โดน อะไรวะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยวะ ออกไปเถอะ อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนตายแล้ววะ โอ้โห เฮ้ย มาบนแล้วตัวหนึ่ง หายไปไหนวะ เฮ้ย บนมาแล้วเฮ้ย มาดิ มาดิครับ ส่องรอแม่งงี้แหละ มา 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 โอ้ยบ้าเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าใช้มีดฆ่าได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ชนะแล้วเว้ย เฮ้ย ซ้ายเข้า ลืมดู ขอสักสี่สิบตัวไป กำลังดี อีกสองตัว เร็วๆๆหนึ่ง สอง ครบ สี่สิบ โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้ไหมน้อง ห้าสิบบาทเนี่ย สี่สิบตัว เอา thank you เพื่อน อยากให้เล่นอีกก็ไป Donate นะครับ ลิงก์เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเป็นชื่อช่อง เป็นดังซีเกมมิ่งครับผม สองตัว เอาได้ ขอปิดตัวสุดท้ายแล้วกัน โอ้ย reload อือหือ แม่งแล้วโดนฆ่าตายก่อน reload ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวแถมให้อีกสักเกม ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้า ไปเล่นห้องอื่น ให้เป็นบาเลตได้ได้ ได้ ไม่ไม่ว่ากัน ต่อหาห้องก่อนแล้วนะ ได้ห้องแล้ว เดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมแล้วกันครับผม ปรับ ลุยกันเลย คนเข้าเยอะมากนะครับ มีปืนพกด้วย โอ้โห ปืนใหม่ ลืมกดอัด โอ้โอ้โอ้นั่น ถ้าเป็นจริงๆนี่ผมตายแล้ว ไป สาม ยิงอะไรวะ แม่งรอเก็บปืนนั่นไง อ๋อ เก็บไม่ได้ อ๋อ ตายตาย ถ้าใครอยากให้เล่นปืนอะไรก็ Donate ได้ครับ แต่ผมจะไม่เล่นช่องนี้นะ ไปเล่นช่องผมเอง ชื่อลองดังซีเกมมิ่ง อะไรวะเนี่ย โอ้ยอย่าบังกันสิ เกือบตาย หรือใครอยากให้ cast เกมอะไรก็พิมพ์ไว้ช่องใหม่นะครับ ช่องนี้ก็ เดี๋ยว อ๋ออ๋ออ๋อ เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ เปิดแม่ง ตึ้งตึ้งอ้าวตาย ตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ย ตุ้ง ไปบนก็หลอยฟรีนี่หว่างั้นเราไปบนเดี๋ยว สะบัดก็จะโดน เอากด reload ไม่ reload ให้วะ เมื่อกี้งงครับ อ้าวตายไม่น่าถอยหลังเลย ปัดท่อเอ้ยเมื่อกี้มันตายไม่น่าเราถอยหลังไปเลยเรา ไป นอนซะ นอนซะ เบาๆไป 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 มามามา นั่นนะรู้สึกได้ว่าต้องมี Triple Kill ถ้าเรายืนติดตรงนี้มันจะยิงเราไม่ได้ครับผม ยกเว้นตรงนั้น เอ้ายิงได้เหรอวะ ชิบหายแบบเมื่อกี้ในสอนเขาดีนะถ้ายิงติดตรงนี้มันจะยิงเราไม่ได้ครับ เมื่อกี้ที่ตายนี่คืออะไร หวัดดี หวัดดี เกลียดปืนวะ เชี่ยแม่งตุง ตุงตุงไม่ได้เกลียดนะคือแบบ มันมีของใหม่อ่ะเออ รอมันแค่ Barrett ธรรมดา นะ Barrett ธรรมดาที่ยิงแล้วเดียวตายเฉย อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับมันไม่มีโค้ดขายนะครับ Barrett เฮ้ยอะไรวะ นี่มันแจ็คสเปโร่ แค่ ของใหม่วะ เอ้า เฮ้ยมาตอนไหนวะ โอ้ย โผล่หัวขึ้นมาเอ้ายิงไม่โดน double kill เฮ้ยไกลละไป โอ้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  ไม่ไม่แลกปืนโว้ย อืมอืมผมนี่หมุนสามร้อยหกสิบองศา ดีนะรอบนี้ไม่เจอโปรรอบที่แล้วเจอโปรนี่หัวร้อนหัวร้อน ใครมันมาฟันอะไรของมันวะ เอาอีกแล้วตายอีกแล้ว ตกใจลำกล้องปืน โอ้ยสับไม่ทันเนอะ อุ้ยใจเย็นใจเย็น แม่งเกือบแล้วกำลังง้างเลยเมื่อกี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอออีกคนเดียวฆ่าฆ่าได้เถอะ นะ คนเดียวนะตึงตึงตึงอุ้ยอุ้ยมันเอาเว้ย เฮ้ยขยับไม่ได้ ขยับเมาส์ไม่ติดอ่ะอีกคนเดียวมันฆ่ายาก ชนะ yes ซ่อมปืนอ่ะ โอเคครับสำหรับ คลิป พี บี อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ลงช่องนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามผมต่อก็ช่องใหม่นะครับ เราทิ้งลิงก์ช่องไว้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณน้องที่ Donate มาด้วยนะครับห้าสิบบาท ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ